ดิว อริสราจัดงานครบรอบหนึ่งขวบให้กับลูกแถมเซอร์ไพรส์จัดเค้กให้น้องเวียดมนต์จัดเค้กวันเกิดให้ย้อนหลัง ดิว อริสรา จัดใหญ่ครบรอบหนึ่งขวบลูก แถมเซอร์ไพรส์จัดเค้กให้กับน้องเวียดมนต์ เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาวันที่ สิบสอง สิงหา เป็นวันฉลองครบรอบอายุหนึ่งขวบของน้องไซรัส สุดหล่อของดิว อริสราทองบริสุทธิ์และไซรัสเดียนลี โดยล่าสุดได้จัดงานวันเกิดย้อนหลัง เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาที่ผ่านมา โดยงานนี้คุณแม่ดิว อริสราสุดแซ่บจัดหนักจัดเต็ม ยกสวนสนุกมาไว้ในงานวันเกิดจัดปาร์ตี้ ให้เพื่อนๆหอบลูกจูงหลานกันมาร่วมงานกันแบบไม่มีกั๊ก งานนี้เจนนี่อันพาด ณ ป้อมเพชรที่ไม่ค่อยไปงานไหนก็พาน้องโนรามาร่วมงานด้วยรวมถึงเพื่อนซี้อย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ก็ไม่พลาด พาลูกสาวมาร่วมงาน แม้แต่ดีเจมะตูม ที่แม้จะไม่มีลูกก็พาหลานน้องปกป้อง ลูกชายของดีเจต้นหอมสกุลตา มาร่วมงานด้วย นอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ให้น้องเวียดมนต์ลูกสาวของดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวัน มาร่วมเป่าเค้กอีกก้อน เพื่อฉลองวันเกิดย้อนหลังวันที่ สิบสาม สิงหาโดยทำเอาหลายคนน้ำตาซึมประทับใจกันอย่างทั่วหน้า เรียกได้ว่างานนี้สนุกสนานประทับใจกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่กันเลยทีเดียว งานนี้เรียกได้ว่าแต่ละคนจัดหนักจัดเต็มมาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องไซรัสลูกชายดิว อริสรา ซึ่งบรรยากาศภายในงานดูแล้วแต่ละคนมีแต่ความสนุกสนานที่ตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆมาเล่นด้วยกัน เห็นแล้วอบอุ่นต่อหัวใจจริงๆ ถึงแม้ว่าใบเตยอาสยาม หรือใบเตยสุธีวันและสามีดีเจแมน ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ในสามข้อหาร่วมกันกู้เงิน ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนรวมถึงการฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จ พร้อมไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ปัจจุบันยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลางโดยวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกหก เป็นวันเกิดของน้องเวียดมนต์ลูกสาวของทั้งคู่อายุครบสามขวบ แต่ครอบครัวของใบเตยและดีเจแมนก็ช่วยเติมเต็มให้น้องเวียดมนต์ โดยน้าลุกน้องชายของใบเตยที่ตอนนี้คอยดูหลานอยู่และไปเยี่ยมพี่สาวที่เรือนจำทุกวันได้โพสต์ภาพจัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้กับน้องเวียดมนต์ พร้อมข้อความว่าพ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะลูก ทั้งสองคนฝากน้ามาบอกว่าขอให้หนูมีความสุขที่สุด มีแต่คนรักและเอ็นดูและอย่าลืมทั้งสองคนนะลูก สุขสันต์วันเกิดน้องเวียดมนต์ แก้วตาดวงใจของป้าแมนและแม่ใบเตย และวันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ